ใครส่งแชทมาใครโทรเข้ามายังในเพจต้องการจะเปิดอ่านมีวิธีการยังไง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการเข้าไปอ่านแชทในเพจของตัวเองเนาะ ซึ่งบางทีก็อาจจะงงว่าเราจะเข้าไปอ่านแชทในเพจของตัวเองเนี่ยจะต้องทำยังไง อันดับแรกนะคะให้เราเข้าไปที่ Facebook กันก่อน จากนั้นก็ให้เราไปที่ขีด3ขีด และให้เรากดเข้าไปที่เพจของเราค่ะทุกคน เพจไหนที่เราต้องการอ่านแชทที่มีคนส่งเข้ามาหาเรานะคะ เราก็เลือกเพจนั้น กดแตะเข้าไป จากนั้นก็รอสักครู่ให้ระบบทำการสลับจากเฟซส่วนตัวมาเป็นเพจค่ะ พอสลับเป็นเพจเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นมุมบนขวามือนะคะ จะมีเมสเซจอยู่4ข้อความด้วยกัน ก็ให้เรากดแตะไป และระบบเขาก็จะทำการเข้าสู่ระบบ Messenger ในเพจ ตัวนี้ก็กดบันทึกหรือว่าไม่บันทึกก็ได้ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าแชทของเพจแล้วนะคะ และแชทที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยก็คือ ข้อความที่มีคนส่งเข้ามาหาเราในเพจนี้ ของน้ำก็จะมีเลยเห็นไหมยังไม่ได้อ่านเลย เพราะยังไม่เคยเข้ามาดูแชทในเพจนะคะ ของเพื่อนๆก็อาจจะเป็นเหมือนกันเนาะเนี่ยนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ